สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสูตรหมักไก่นะคะ จะเป็นใช้เครื่องเทศอินเดียนะคะ แต่จะไม่คล้ายๆทันดูรี่นะ คล้ายๆแต่ว่าจะไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่โยเกิร์ตเนาะ เครื่องปรุงก็จะมี ยี่หร่าป่นค่ะ พริกแดง เผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกแดงอินเดียนะ ใส่ไปอย่างละช้อนครึ่งค่ะ ผงขมิ้นค่ะ ตามด้วยผักชีป่นนะคะ เมล็ดผักชีป่นเนาะ เกลือค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ ไก่เยอะก็ใส่เยอะ ไก่น้อยก็ใส่น้อยค่ะ ตักน้ำพริกไทยค่ะ เทสมุดกระปุกเลยนะคะ ต้องเติมต่อนะคะ เพราะไม่พอ กะละมาซาล่าค่ะ แม่บ้านใส่ไปสองช้อนเลยนะคะ เพราะว่าได้กลิ่นหอมๆขึ้นมาค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ผงนัวผงแซ่บของไทยเรานะคะ อายิโนโมโตะค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ อายิโนโมโตะพ่อบ้านไม่ทราบนะคะ <laughs> ว่าใส่ ไม่ใส่ก็มันเหมือนขาดขาดนะ แต่ใส่ไม่เยอะก็พอค่ะ ใส่พอนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็มาหมักไก่เลยนะคะ นี่ค่ะ คนเข้าไปเลย ไม่พอนะคะ ต้องได้เปลี่ยนถ้วยเหมือนเดิม มาใส่เป็นหม้อเหมือนเดิมนะคะ <laughs> จากนั้นทำการคลุกนะคะ ตามซอกไก่ที่เราบั้งเอาไว้นะคะ ก็ยัดเย็ดมือเข้าไปค่ะ ตัวซอสจะได้เข้าไปข้างในด้วยนะคะ จากนั้นทางแม่บ้านก็จะมาทำการแพ็คนะคะ แพ็คเอาไว้นะ ถุงละสองน่องนะคะ ต่อหนึ่งวันนะคะ พ่อบ้านจะทานอาหารคลีนๆนะคะ นี่ค่ะของวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ